เพิ่มผู้ดูแลเพจหรือแอดมินเพจในเพจรูปแบบใหม่นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบแล้วก็ได้ทำกันนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมให้เราเปิดเพจของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ 3 ขีดด้านบนนะครับผมแล้วไปที่รูปฟันเฟืองเนี่ยครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่การตั้งค่าเพจนะครับผม แล้วก็มาหน้านี้นะครับให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับเพื่อนๆ เราเลื่อนขึ้นมานะครับ ให้มาตรงที่เมนูประสบการณ์เพจแบบใหม่นะครับ กดเข้าไปตรงที่การเข้าถึงเพจนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเพิ่มแอดมินนะครับผม และก็ผู้ดูแลเพจนะครับ จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับเพื่อนๆ ส่วนแรกก็จะเป็นเพิ่มผู้ดูแลเพจนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็นการเพิ่มแอดมินเพจหรือผู้ช่วยของเรานั่นเองนะครับผมก็ให้เรากดเพิ่มใหม่เข้าไปนะครับผม จากนั้นนะครับกดถัดไปนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ช่องค้นหานะครับ เราสามารถค้นชื่อเพื่อนนะครับ หรือใส่ Gmail ของเพื่อนเข้าไปนะครับผม จากนั้นก็กดตรงชื่อเพื่อนของเรานะครับผม หน้านี้นะครับผมก็คือการให้สิทธิ์การเข้าถึงนะครับผม จากนั้นให้กดปุ่มสีน้ำเงินนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ เราก็ใส่รหัสโปรไฟล์ของเรานะครับผม แล้วก็กดยืนยันนะครับเพื่อนๆ ก็เรียบร้อยนะครับ เพื่อนของเราก็ได้รับคำเชิญจากเรานะครับ ผมให้มาเป็นผู้ดูแลเพจนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะยกเลิกคำเชิญ เราให้ไปที่ 3 จุดเนี่ยครับผม แล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา ก็ให้เรากดยกเลิกคำเชิญนะครับ เพื่อนๆคำเชิญนั้นก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆ ส่วนที่2นะครับคนที่มีสิทธิ์การเข้าถึงงานก็คือเพิ่มแอดมินนั่นเองนะครับผม การเชิญนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ กับผู้ดูแลเพจนะครับ กับส่วนแรกนะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มาแนะนำนะครับมาบอกนะครับว่าเมนูเพิ่มแอดมินหรือเพิ่มผู้ดูแลเพจย้ายไปอยู่จุดไหนใน Facebook รูปแบบใหม่นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ